สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ติดเพดาน รุ่น สามร้อย วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ กำลัง หกโวลต์ สิบหก วัตต์นะครับ สายไฟยาว ห้า เมตรครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ รีโมทควบคุมการทำงานนะครับ ฐานรีโมทนะครับ น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้ออกแบบสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูสเปคข้างในตัวโคมไฟนะครับ นี่นะครับ หลอด เอส เอ็ม ดี นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ รุ่น สามสองหกห้าศูนย์ ความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก้อนละ หกพัน นะครับ ต่อขนานกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ มีปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดการทำงาน ปุ่มเพิ่มความสว่างนะครับ ปุ่มลดความสว่าง ปุ่ม W แสงขาวนะครับ ดับเบิลยู วาย เป็นแสง warm white นะครับ ปุ่ม Y เป็นแสง warm นะครับ ปุ่ม auto เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ปุ่มตั้งเวลา สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ให้โคมไฟทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็จะดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และโคมไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเสียบปลั๊กจากโคมไฟเข้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คแบบสองรูนะครับ เสียบให้ลูกศรตรงกันนะครับ ถ้าเสียบถูกต้องนะครับ หากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ไฟแสดงสถานะการชาร์จจะกระพริบนะครับ อันนี้คือต่อถูกต้องนะครับ กลางคืนถ้าแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ หลอดไฟก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ตามสีที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับสีนะครับ อันนี้คือแสงขาวนะครับ ต่อไปตั้งแสงวอร์มนะครับ ต่อไปตั้งแสงวอร์มไว้นะครับ หลอดไฟจะติดตามสีที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ